ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนปัญหาสุขภาพจิตถือเป็นอีกโรคที่เป็นกันได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆเชียงแสนเชียงรายเนอ <laughs> จะบอกฮือ
จังหวัดของเรา
เชียงราย
น้ำโขงเอ่อไหลท่วมนองปิดทองพระธาตุเชียงแสน
อำเภอของเรา
เชียงแสน เนื่องด้วยจังหวัดเชียงรายมีสถิติคนฆ่าตัวตายติดอันดับ 5 ของประเทศดังนั้นเรื่องนี้จึงถือว่าเป็นปัญหาสำคัญโรงพยาบาลเชียงแสนร่วมกับเทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนและโรงเรียนเชียงแสนวิทยาคมจัดทำโครงการวัยรุ่นวัยใสใส่ใจสุขภาพจิตขึ้นมาเป็นต้นแบบเพื่อลดปัญหานี้
เพื่อนๆจะมีความเครียดสังคมความเป็นอยู่ในโรงเรียน แล้วก็จะมีเรื่องของครอบครัวพ่วงมาด้วย
สังคมเพื่อนอาจจะมีปัญหาการเข้ากับเพื่อนไม่ได้หรืออื่นๆนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักด้วยนะครับบางที
ธรรมชาติงามตาณอำเภอเชียงแสนแต่ปัญหาภายในครอบครัวของผู้คนมากมาย
สังคมที่นี่หาเช้ากินค่ำชุมชนขาดกำลังใจปัญหาเศรษฐกิจมากมายเข้าไปดูแลยังไงเริ่มจากที่โรงเรียนก่อนปรึกษาจิตเวชโรงพยาบาลทำโครงการวัยรุ่นวัยใสใส่ใจสุขภาพ
จึงเป็นการตัดไฟเสียแต่ต้นลมเพราะปัญหาสุขภาพจิตนำมาสู่ปัญหาอื่นๆอีกมากมาย
ขอบคุณสปสช.นะครับ แล้วก็เทศบาลเชียงแสนนะครับที่ให้โอกาสโรงเรียนเชียงแสนวิทยาคม แล้วก็ให้โอกาสเด็กๆของเรานะครับในการที่จะมาทำกิจกรรมเพื่อดูแลช่วยเหลือในโรงเรียนเรา
น่าชื่นชมที่ทุกภาคส่วนรู้ทันปัญหาและรีบแก้ไข
มาดูเรื่องของความร่วมมือระหว่างท้องถิ่นโรงเรียนโรงพยาบาลนะครับในการใช้งบกปทเนี่ยนะครับทำเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตปัจจุบันนี้เป็นปัญหาสำคัญมากเกิดขึ้นทุกกลุ่มวัยกลุ่มที่เป็นไฮไลท์คือเยาวชน
เชียงรายวันนี้อินเตอร์ไปแล้วมีพม่ามีลาวมีอังกฤษด้วย
เชียงราย for well
อินเตอร์ <laughs> สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่าปัญหาสุขภาพจิตหรือปัญหาจิตเวชเกิดขึ้นได้กับทุกคนจึงควรที่คนอยู่ใกล้เคียงต้องตระหนักด้วยขอรับอยู่เชียงรายดีไหมครับ อยู่เชียงรายสบายจริงๆพี่น้องผมขอรับรองกับพี่น้องทุกๆคน อากาศก็ดีธรรมชาติมักมีสุขล้นจึงเชิญทุกคนให้มายนเชียงราย ข่าวดีๆกับพี่คำรณสุขภาพกายสุขภาพจิตมีความสำคัญไม่แพ้กันสปสช.เองก็ให้ความสำคัญเชียงแสนเชียงรายเนอ <laughs> จะบอกฮืออยู่เชียงรายสบายจริงๆพี่น้องผมขอรับรองกับพี่น้อง